นี่เฮียปอเจ๊อ้อยแล้วก็เจ๊แหม่ม
ใช่ค่ะ
เอาเปิดผังหน่อยเพราะว่าเจ๊อ้อยก็มีลูก3คนส่วนเจ๊แหม่มเนี่ยก็มีลูกเหมือนกันผมคงไม่ต้องทวนเยอะนะผังตัวบุคคลได้หรือยังเอาขึ้นจอหน่อยสิปรากฏว่าเมื่อวานนี้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าทางฝั่งของเจ๊อ้อยถูกไหมฮะเจ๊อ้อยกับลูกๆเนี่ยเขาก็พาไปที่โรงงานเป็นโรงงานยาสูบคงจำได้นะเดี๋ยวเปิดภาพตอนที่ลูกๆเนี่ยเขาเจอกับเฮียปอหน่อยคือทางฝั่งของเจ๊อ้อยเนี่ยกำลังบอกว่าเนี่ยเฮียปอเนี่ยไปติดกับผู้หญิงคนใหม่ก็คือเจ๊แหม่มและเฮียปอแกก็ค่อนข้างรวยอะเอาง่ายๆ
เจ๊อ้อย ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไปติดผู้หญิงคนใหม่เสร็จก็เหมือนกับว่าเซ็นยกสมบัติเนี่ยให้กับทางด้านของเจ๊แหม่ม
ค่ะ
และประเด็นก็คือว่าเจ๊แหม่มเนี่ยไม่มีใบทะเบียนสมรสแต่เจ๊อ้อยเนี่ยมีทะเบียนสมรสแล้วก็เลยแปลกใจบอกอ้าวทำไมเอาสมบัติทั้งหมดเนี่ยไปให้กับทางด้านของเจ๊แหม่มถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยเฮียปอก็ด้วยความเคารพอย่างเฮียปอเช่นบอกว่าลูกเนี่ยเหมือนกับด้วยความเคารพนะน้องๆทั้งหลายเพราะเมื่อวานนี้น้องๆเขาก็ชี้แจงกับเราแหละ
ค่ะ
ก็คือคนที่1เช่นไปคบผู้ชายแล้วไม่บอกคนที่2ไปคบผู้ชายแล้วผู้ชายขโมยสูตรยาเส้นเอาประมาณนี้แล้วกัน แล้วสุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมฮะ เมื่อวานเราฟังทางด้านของเจ๊อ้อยกับเฮียเปียกถูกไหมฮะเขาพาไปเจรจาแต่ดูเหมือนจะไม่จบเพราะคดีฟ้องร้องยังจะเดินหน้าต่อกลับมาตรงนี้วันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับเจ๊แหม่มเหมือนกันต้องบอกก่อนเจ๊แหม่มเนี่ยไม่มีใบทะเบียนสมรสโดยหลักข้อกฎหมายเนี่ยตอนนี้เจ๊อ้อยมีเมื่อวานนี้ลูกๆของเจ๊แหม่มบอกว่าแม่เขาเนี่ยมาก่อนแล้วเฮียปอเนี่ยก็เหมือนกับรักกับเจ๊แหม่มมาก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่กับทางด้าน
ไปอยู่กับเจ๊อ้อยเพราะว่าเจ๊อ้อยท้องก็เลยไปจดทะเบียนสมรสกับเจ๊อ้อยแต่ตอนหลังเนี่ยก็คือมาอยู่กับเจ๊แหม่มด้วยแล้วไปจดทะเบียนสมรสซ้อนกันที่คนละจังหวัด
ซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีระบบออนไลน์ป่อก็เลยจดคู่เลย
ใช ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เจ๊แหม่มก็เลยกระบอกฉันเนี่ยแหละคือเบอร์หนึ่ง ล่าสุดวันนี้เพื่อความเป็นธรรมเราไปหาเจ๊แหม่มเลย
ค่ะทางด้านของเจ๊แหม่มนะคะก็อธิบายกับเราในอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองของเจ๊แหม่มค่ะบอกว่าถ้าจะย้อนความสัมพันธ์กับทางด้านของพวกตนเนี่ยกับทางด้านของครอบครัวลูกๆกับคุณอ้อยเนี่ยต้องบอกว่าเคยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันในโรงงานด้วยนะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันมาเป็นอย่างดีพอปี 2554 ลูกทั้งหมดต่างคนต่างไปเรียนก็มีทางด้านของอนุวัฒน์เนี่ยอนุวัฒน์ซึ่งเป็นลูกของคุณแหม่มเนี่ยพ่อก็บอกให้มาช่วยงานในโรงงานก็รู้ความเป็นมาเป็นไปของโรงงานว่ากำลังจะล้มละลายทำให้ลูกของเจ๊แหม่มเนี่ยซึ่งมีความรู้ในการบริหารจัดการเนี่ยแล้วก็รู้สูตรในการผลิตยาเส้นมาเป็นอย่างดีกอบกู้วิกฤตโรงงานจนกระทั่งกลับมาสามารถบริหารงานได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ปัญหามันเกิดขึ้นจากเรื่องเดียวก็คือการที่ทางด้านของเฮียปอเนี่ยหลังจากโรงงานเริ่มประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะทางด้านของลูกชายบอกว่าฝั่งของคุณแหม่มเนี่ยหลังจากที่มีการกอบกู้วิกฤตตลอดพ่อก็คือเฮียปอเนี่ยโอนที่ดิน10ไร่มูลค่า2ล้านบาทให้เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จ ปรากฏว่าฝั่งคุณอ้อยกับลูกๆพอรู้เข้าใจผิดคิดว่าเฮียปอคือพ่อเนี่ยลำเอียงหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยเฮียปอมีสมบัติอีกเยอะที่วางไว้แล้วว่าจะแบ่งให้ใครอะไรยังไง
ให้ลูก
ใช่ไม่ใช่ยกสมบัติให้ฝั่งคุณแหม่มแต่เพียงอย่างเดียวแค่เป็นรางวัลที่กอบกู้เอาโรงงานกลับมาได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเฮียปอก็บอกว่าพ่อก็กะจะแบ่งให้กับลูกๆของทาง่เจ๊อ้อยเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช ใช่ใช่ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นแต่ว่าครอบครัวเจ๊อ้อยกำลังคิดว่าอ้าวยกให้แหม่มหมดเลยกับลูกๆแหม่มแหม่มก็บอกมันไม่ใช่เนี่ยนะฮะแต่แหม่มเป็นคนกอบกู้กิจการนี้ขึ้นมาเพราะเมื่อกี้ทางฝั่งของเจ๊อ้อยเขาก็บอกว่านี่คือสินสมรส
อืม อืม ค่ะ อืม
ทำไมถึงไปยกให้แหม่มแหม่มก็บอกว่าไม่ใช่เขามาก่อนแล้วก็จดทะเบียนกันมาก่อนด้วยแต่ประเด็นก็คือเขากอบกู้กิจการมาได้
อืม อืม อืม
และจนมาถึงวันนี้ข่าวคราวว่าฝั่งครอบครัวของเจ๊อ้อยจะฟ้องร้องตนแล้วก็ลูกรวมถึงจะฟ้องเฮียปอเนี่ยนะฮะตัวเองไม่ทราบว่าจะฟ้องอะไรไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือไม่ขอยืนยันว่าพี่ไม่ใช่เมียน้อยและในวันที่รู้ว่าเฮียปอจดทะเบียนสมรสกับเจ๊อ้อยตัวเองก็ถอยห่างเซ็นใบหย่าให้ทันทีดังนั้นหากตนเองและลูกๆต้องการฮุบสมบัติเฮียปอจริงคงไม่ยอมหย่าให้
ค่ะ อืม
เขาก็มีเหตุผลนะ
อืม
แสดงว่าพอ เจ๊แหม่ม
อืม
รู้ว่าเอ้าพี่ไปจดขั้วกับอ้อยอีกเหรองั้นหนูหย่าให้
ค่ะ อืม
นี่แต่วันนี้ เอาจริงนะปรากฏฟังในรายการพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
อืม
พี่หนุ่มกรรชัยเขาเชิญทางฝั่งเจ๊อ้อยไป
ค่ะ
ดูเหมือนกับเฮียปอเนี่ยก่อนที่จะมีการเซ็นมอบ สินสมรสให้กับเจ๊แหม่มเฮียปอเนี่ยเอาใบหย่าไปแสดง
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเอาใบหย่าไปแสดงก็ต้องเป็นใบหย่ากับแหม่ม
ค่ะ
ถูกไหมฮะถึงสามารถเซ็นยกกิจการให้กับแหม่มได้
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งถ้าฟังตามนี้เนี่ยทางฝั่งของอ้อยเขากำลังสงสัยว่ามันเป็นการวางแผนหรือเปล่าที่เอาใบหย่าไปแสดงกับเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อจะโอนให้กับแหม่ม
อืม ค่ะ
แต่แหม่มกำลังบอกไม่ใช่มันคือการที่ฉันรู้ว่าเขามีคุณไงฉันเลยหย่าให้
อืม
เห็นไหมฮะข้อมูลก็ยังไม่ตรงกันอยู่ดีฟังเสียงพี่แหม่มเขาอธิบายบ้าง
แต่มีวันหนึ่งเราไม่ยอมไงเราฝืนแล้วก็ขับรถขายยาเส้นเข้ามาเลยเราก็รู้แล้วก็จับได้ว่าอ๋อ เขามีคนนี้นะ มาอยู่ด้วยเสาร์อาทิตย์ก็เสียใจ <laughs> ก็เสียใจมันก็ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันพอรู้เขาท้องเราก็เสียใจ พอเสียใจปุ๊บ เราจะทำยังไงล่ะเราก็อยู่กับแม่ย่าแล้วทีนี้ทาง พ่อของเฮียป่าเขาก็เห็นว่าเป็นข้าราชการที่ทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งในอุดรจริงๆแล้วเขาอยู่ขอนแก่นเขาก็เที่ยวมาหาเฮียปาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ปู่ก็ให้เฮียปารับผิดชอบเพราะว่า ท้องโดยไม่มีพ่อเดี๋ยวทางโน้นเขาจะไล่ออกเขาก็สงสาร ไหนๆก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาอย่างเงี้ยเนี่ยก็คนแรกอ่ะ ให้ไปจดทะเบียนแล้วแม่ก็ ก็เสียใจอะตอนนั้นก็ยังไม่ท้องก็ถอยออกไปอีกรอบนึง ก็หนีออกไปอีกรอบนึงเฮียปาเขาถึงแม่จะเลิกไปเขาก็ไม่ละความพยายามเขาก็บอกว่า เขาก็รักแม่นะเขาก็ตามแม่ตลอดนะแม่ไปไหนเขาก็พยายามสืบเสาะหาว่าแม่ไปอยู่ที่ไหนไปทำงานที่ไหนเขาก็ไป แล้วเขาไปตามกลับมาแล้วทีนี้เราก็เลยท้องคนโต พอคนโตก็คลอดเขาออกมาแล้วก็ท้องคนนี้คนที่สองเราก็ไม่รู้ว่าคงอยากรับผิดชอบอะไรหรือเปล่าให้มันง่ายในถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าเขาก็ชวนเราไปจดทะเบียนที่หนองบัวลำพูจดก็จดเพื่อลูกแค่นั้นไม่ได้คิดอะไรเยอะ แต่พอรู้ทีหลังแม่ก็มาหย่าให้ปี41ไม่ค่ะเราก็ออกมาเช่าบ้านอยู่กับลูกเรา ก็เช่าบ้านอยู่หลายที่ก็เลี้ยงลูกเนี่ยสองคนน้องไม้น้องมาร์ทเนี่ยก็มีคนไปช่วยขอว่าลูกตัวเองน่ะทำไมไม่เลี้ยงดูมีผู้มีพระคุณคนหนึ่งก็ไปเล่าให้ฟังว่าเนี่ยลำบากให้ช่วยส่งลูกหน่อยนะ ช่วง <laughs> อย่าพูดค่ะ ที่สุด ช่วงปี54ทุกคนน่ะญาติพี่น้องเขาอ่ะ ก็บอกว่าเขาไปช่วยเขาหน่อยนะไปดูแลหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าไป
คือถ้าฟังตามเนี้ยเจ๊แหม่มกำลังบอกว่าวันที่วิกฤตโรงงานของเฮียปอเจ๊แหม่มนี่แหละเข้าไปฟื้นฟูให้ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม
แม้ว่าทางด้านของเจ๊อ้อยกำลังจะบอกนี่คือสินสมรสคุณผู้ชมฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเจอเฮียปอคือสุดท้ายเฮียปอจะต้องจบปัญหาแล้วแหละว่าเฮียปอจะเอายังไงใช่ไหม
อืม ค่ะ
เฮียปอเอาไงอะตอนนี้
คือเฮียปอบอกว่าคือประเด็นเรื่องของการมีอยู่ซึ่งกันและกันเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆทั้งคุณแหม่มกับคุณอ้อยเนี่ยเขาก็รู้อยู่ในสถานะแล้วก็อยู่ร่วมกันมาได้นานเขาก็มีรูปมาให้ดูด้วยเนี่ยนะคะ
วันนี้ก็ส่งหลักฐานว่าจริงๆสองผู้หญิงเนี่ยสองแหม่มกับอ้อยเนี่ยเขาก็เคยเนี่ย
ค่ะ เนี่ยอยู่ด้วยกันรับรู้สถานะของกันและกัน
อ้าว ก็รับรู้กันมาก่อนแล้วทำไมวันนี้มาทะเลาะกันน่ะ
เนี่ยแหละเขาก็เลยบอกอย่างนั้นมันก็คือเริ่มจากเรื่องของการบริหารธุรกิจหรือเปล่าเพราะว่าพอมีโรงงานเรื่องของยาเส้นเนี่ยนะคะคือเฮียปอเองแกก็ไม่มีความรู้มากพอก็ทำให้คุณภาพงานลดลงลูกค้าลดลงก็ไว้วางใจให้คุณอ้อยเนี่ยเข้ามาดูแลโรงงานก่อนแต่ว่าคุณอ้อยอันนี้เฮียปอพูดนะบอกว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินชอบเล่นหวยชอบบริจาคเงินให้วัดเป็นจำนวนมากเขาก็เลยบอกเปลี่ยนไปให้คุณแหม่มเนี่ยซึ่งเป็นเมียคนแรกมาดูดีกว่าเพราะว่ามีความรู้เรื่องสูตรใบยาเส้นกระดาษห่อใบยาแล้วก็การบริหารจัดการธุรกิจไม่งั้นน่ะล้มละลายไปแล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าเอาแหม่มเข้ามาก็ไม่เคยบอกอ้อยมาก่อนแต่ก็แค่คิดว่าให้ธุรกิจมันรอดน่ะจนกระทั่งพอธุรกิจฟื้นตัวกลับมาก็ยังให้บุ๊กซึ่งเป็นลูกชายของเจ๊อ้อยเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการแทนเฮียกับคุณแหม่มแต่พฤติกรรมของลูกชายคือบุ๊กเนี่ยก็บอกว่าขอไม่พูดแล้วกันสุดท้ายก็เลยให้ลูกของเจ๊แหม่มเข้ามาดู
อ๋อ ก็นี่หรือเปล่าเลยกลายว่า
เอ
คราวนี้ก็เลยกลายว่าจากแต่ก่อนเมียกับเมียน่าจะรู้กันดี
อ เออ
ว่าคบสองแต่ตอนหลังพอลูกแต่ละฝ่ายเริ่มเข้ามามันเลยกลายเป็นปัญหาหรือไม่
ค่ะ อืม อืม
คือจริงแล้ววันนี้เฮียปอแกส่งรูปของลูกๆแกทั้งสอง
อืม
เจ๊เลยนะทั้งเจ๊อ้อยเจ๊แหม่มอ่ะแกบอกเนี่ยสมัยก่อนอ่ะเขาก็รักกันดีอ่ะเด็กๆมันก็อยู่รวมเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เด็กของทั้งสองภรรยาก็อยู่รวมกันได้
ใช่
แต่พอวันนี้แหม่มเข้ามาฟื้นกิจการ
อืม
แล้วคราวนี้ให้ลูกของอ้อยเข้ามาดูใช่ไหม
ใช่
แล้วพอให้ลูกแหม่มเข้ามาดู
อืม
คราวนี้ล่ะเกิดเรื่องเลย
ใช่ ตอนจบเนี่ยเฮียบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องมรดกอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้นะคะเขาเนี่ยก็มีการจะบริหารจัดการจะแบ่งให้ใครอะไรยังไงแต่อยากจะให้ลูกๆเติบโตและมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้และจะแบ่งให้ตอนที่เหมาะสมแต่ตอนนี้เนี่ยที่ไม่ยอมยกมรดกอะไรให้ฝั่งคุณอ้อยเลยเนี่ยต้องคิดใหม่นะเพราะที่ทำตอนนี้แค่อยากจะลองใจลูกๆว่าแต่ละคนคิดยังไงคาดไม่ถึงเลยว่าลูกๆฝั่งคุณอ้อยจะมาฟ้องร้องแล้วแฉเรื่องนี้ก็เลยผิดหวังมากไม่อยากจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในการแบ่งสมบัติค่ะ
อ้าว คือพ่อก็คงเสียใจอันแต่เข้าใจลูกนะเพราะลูกก็กลัวว่าพ่อจะยกให้กับอีกคนหนึ่งหมด
ค่ะ
โอ้โหนี่
อืม
ทุกข์ใจเลยมีสตังค์ก็ทุกข์เนาะไหนฟังเสียงเฮียหน่อยสิ
เอาไม่เอาเข้ามาลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือสิ
ลูกทุกคน
ใช่ทุกคนไม่ได้เรียนหนังสือ ก็ต้องเอาเขาเข้ามาช่วยเพราะว่าพอเจ๊แหม่มมาถึงปุ๊บเจ๊แหม่มบอกว่า โกดังล็อกหมด
อืม
ไม่ให้มีของหลุดรอดออกไป เพราะว่าเราไม่ได้นอนอยู่ที่นั่น ไม่ได้นอนในโกดัง
ไงนะฮะ
อ้อยน่ะ เขาค้าขายไม่เป็นนะ ค้าขายไม่เป็นหรอก
ครับ
ไอ้เงินคนที่จะค้าขายได้เนี่ยมันก็ต้องค้าขายเป็นคนมันตื่นเงินนะเห็นเงินมันตื่นไม่เก็บเงินไม่ได้เขาชอบ เล่นเบอร์
อืม
แล้วก็ หาพระ
อืม
นั่นแหละมันหมดไปกับอย่างนั้นแหละต้องดึงมาเพราะงั้นลูก5 คนไม่ได้เรียนหนังสือนะคุยได้ไงคุยกันไม่มาผมเลิกกับเขาแล้ว
ก็คือ
เลิกคือเลิก ตั้งแต่ปีวันที่พ่อผมเสียผมก็เลิกกับเขาเขาดูแล ข้าวของเราไม่ได้
อืม
เข้าใจไหมเขาดูแลไม่ได้หรอกเขาไม่เคยค้าขายเราต้องตัดสินใจเลือก ลูกที่จะเรียนหนังสือ
เอามาเป็นเอาจะกลับเอามาเป็นเมียเหมือนเดิมไหมตอนนั้นอ่ะคิดไหม
เอาเขาก็ต้องมาดู มาในลักษณะเมียนั่นแหละแต่ว่า เขาก็เป็น หุ้นส่วนที่มาช่วย
อืม
ถ้าไม่มีเขา ลูกก็ไม่ได้เรียน
แล้วตอนนี้
บอกยังไงเขารู้แล้วว่าเขาบริหารผิดพลาดเนาะ
อืม
เขาไม่คุยกันแล้วนี่ผมคุณเป็นภรรยาผมแต่คุณเอาของไปแล้วคุณก็ไม่เอาเงินให้ผม เขาก็แล้วก็คุณก็บอกว่าไม่มี
อืม
คุณจะทำยังไง
นั่นคือปัญหาที่เรา
นั่นล่ะ
อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือจริงวันนี้ทางครอบครัวของเจ๊อ้อยใช่ไหมกับลูกๆเขาไปนั่งคุยในรายการพี่หนุ่มเขาเปิดหน้าแล้ววันนี้ก็เลยขออนุญาตเปิดหน้าเปิดตานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เดี๋ยวเขาคงไปคุยกันนะเราคงไม่ไปตัดสินก็ฟังความสองข้างเพราะเมื่อวานเจ๊แหม่มยังไม่ได้คุยใช่ไหมก็ฟังแต่ฟังของมุมของเจ๊อ้อยวันนี้ก็ให้ฟังของเจ๊แหม่มบ้างเนี่ยนะฮะ
อืม ใช่